การสอนที่ดีไม่ใช่แค่เพียงการมีเทคนิคการถ่ายทอดความรู้ที่ดี แต่อยู่ที่การออกแบบกระบวนการเหนี่ยวนำให้ผู้เรียนแต่ละบุคคลสร้างภูมิปัญญาเพื่อจรรโลงสังคมได้ด้วยตนเอง ผมธัญวิทย์ วิเชียรพันธ์ เป็นคนที่หลงใหลกับการพัฒนาเรื่องการเรียนการสอน การจัดการเรียนรู้ที่ดีกว่าให้กับลูกศิษย์ ซึ่งคือเรื่องของการพัฒนาทักษะและสมรรถนะ โลกของการศึกษาตื่นตัวมากขึ้น มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ และมีการคำนึงถึงเรื่องของทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดกระบวนการเรียนรู้ใหม่ เรื่องสไตล์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องวิธีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning รวมถึง Ecosystem ที่สนับสนุนให้ห้องเรียนมีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้เรียนเกิดผลลัพธ์การเรียนรู้สูงสุด ผมได้นำเอาความรู้มาสร้างกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อลูกศิษย์ของผม เช่น โครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน ที่มีทั้งคณาจารย์ภายในมหาวิทยาลัย รวมถึงสถานศึกษาต่างๆ ทั่วประเทศนำไปใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยจุดแข็งของโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน หก ขั้นตอน คือการเป็นกระบวนการที่ออกแบบให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้ด้วยการลงมือสร้างชิ้นงาน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาชุมชนของผู้เรียน จนประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นได้รับรางวัลเกียรติยศหรือคำชื่นชมจากสังคม ในการบูรณาการข้ามศาสตร์จึงต้องดึงเอาวิชาไบโอมิเมติกซึ่งเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้ออกแบบ ยังต้องใช้ศาสตร์ของการตลาด โดยเป็นการวิเคราะห์ผู้บริโภค รวมถึงกระบวนการวิจัย และการวิเคราะห์เชิงระบบและการเขียนโปรแกรม ทั้งนี้อาศัยอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ มาเป็นผู้สอนร่วม หรือช่วยออกแบบเนื้อหาสำคัญต่างๆ ที่มีการบูรณาการ ในการประเมินผลจะไม่ยึดการประเมินในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แต่จะเน้นหลักสำคัญสามประการคือ Authentic ประเมินชิ้นงานและพฤติกรรมตามสภาพจริง Formative Assessment มีการให้ข้อมูลสะท้อนย้อนกลับเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงและพัฒนาของผู้เรียน มีผู้มีส่วนร่วมประเมินอย่างหลากหลายแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เช่น เพื่อนประเมิน อาจารย์ประเมิน รวมถึงการประเมินตนเองด้วย ในการเป็นพี่เลี้ยงกรณีแรกเป็นของดรอารี ซึ่งแต่เดิมท่านเป็นผู้สอนแบบ Content Based มาเป็นระยะเวลา สิบแปด ปี เมื่อเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติและได้ถ่ายทอดวิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์และการประเมินเพื่อพัฒนาให้แก่ท่านอาจารย์แล้ว ทำให้อาจารย์ท่านดังกล่าว มีความสุขกับการสอน และสามารถจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ดีขึ้น อาจารย์ชัยณรงค์ชัยจินดาเป็นอาจารย์ท่านที่สองที่ผมโคชชิ่ง โดยใช้วิธีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเทคนิคโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน หก ขั้นตอน ไปประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนของอาจารย์ นอกจากนั้นผมยังชวนให้อาจารย์ชัยณรงค์เป็นผู้ติดตามในการไปประชุมงานวิจัยร่วมกับสถาบันพัฒนาการคิดสร้างสรรค์แห่งสหราชอาณาจักร เพื่อเรียนรู้วิทยาการการเรียนรู้ใหม่ๆจากนานาชาติด้วย ส่วนอาจารย์ท่านที่สาม อาจารย์ปัชนิตเพ่งผล อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งได้นำเอาการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชน หก ขั้นตอนไปใช้ในการเรียนการสอนของท่าน โดยสิ่งที่ผมโค้ชท่านเป็นพิเศษคือบทบาทการเป็น Facilitator หรือผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ซึ่งมี แปด บทบาทสำคัญ และจากการเปลี่ยนแปลงวิธีการสอนของท่าน ทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาชิ้นงานจนได้รับรางวัล หลายคนจบการศึกษาไปแล้วทำงานในบริษัทไอทีชั้นนำ นอกจากนี้ผมยังชวนให้ท่านเป็นผู้ติดตามไปประชุมเรื่องการพัฒนากระบวนการวัดและประเมินสมรรถนะที่มหาวิทยาลัยปารีสเดการ์ตประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้ผมยังเป็นโค้ชพี่เลี้ยงของกลุ่มอาจารย์ไฟแรงที่ประกอบไปด้วยตัวแทนจากทุกคณะจำนวน แปด ท่าน ซึ่งในสถาบันจะเรียกกันว่ากลุ่มดีมทีมด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ซึ่งมีบทบาทให้ความรู้เกี่ยวกับการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน และวิธีการเรียนการสอนแบบ Active Learning แก่อาจารย์ใหม่ ในการพัฒนาตนเองผมเน้นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ ไม่ว่าจะเรื่องการทำวิจัยหรือการเรียนการวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน ตลอดจนเป็นวิทยากรและผู้ทรงคุณวุฒิตามหน่วยงานภาครัฐต่างๆ จนได้รับรางวัลสำคัญสำคัญ เช่น รางวัลบุคลากรดีเด่น จากสมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย รางวัลผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพัฒนาการศึกษาดีเด่น จากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นกรรมการที่ปรึกษาด้านการศึกษาของหน่วยงานภาครัฐ ตลอดจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาในจังหวัดต่างๆอีกด้วย ในความเป็นครูนอกจากจะพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนให้ดีที่สุดเพื่อให้ศิษย์เกิดความรู้ทักษะแล้ว การพัฒนาคุณภาพจิตใจทั้งความดีและความสุขก็เป็นหน้าที่ของครูเช่นกัน และเชื่อว่าความสุขที่สุดของคนเป็นครู คือความสุขจากความสำเร็จของลูกศิษย์ไม่ใช่เงินทองของมีค่าใดๆครับ